Good morning everyone ค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูน้ำในวันนี้ทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันนะคะ ในคลิปวิดีโอของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะคะ กับสื่อการสอนวิชา conversation หรือวิชาสนทนาภาษาอังกฤษป.4 ค่ะสำหรับบทเรียนที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของประโยคสนทนาในชีวิตประจำวันค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จัดทำโดยครูน้ำค่ะ สำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ ที่ครูน้ำได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ วันนี้ก็จะเป็นบทเรียนในเรื่องของประโยคสนทนาในชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียน วันนี้นะคะ นักเรียนอย่าเพิ่งตกใจครูน้ำมีทั้งประโยคสนทนาในรูปแบบเก่านะคะ ที่เราเคยเรียนกันไปแล้วมาทบทวนบทเรียน แล้วก็มีประโยคสนทนาใหม่ๆ มาให้นักเรียนเรียนรู้เพิ่มเติมในวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้เรียนกับครูน้ำแล้ว อย่าลืมนำประโยคสนทนาในชีวิตประจำวัน ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวในห้องเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าประโยคสนทนาในวันนี้จะมีประโยคเกี่ยวกับอะไรกันบ้างค่ะ คำถามแรกนะคะ เป็นคำถามพื้นฐานเบสิกมากๆเลยสำหรับนักเรียนทุกคนนะคะคำถามนี้ครูน้ำเชื่อว่านักเรียนทุกคนสามารถตอบครูน้ำได้ค่ะคำถามนี้ก็คือ What is your name? What is your name? เวลานักเรียนตอบครูน้ำนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ใส่ชื่อนักเรียนลงไปใช่ไหมคะ ก็คือ my name is Sandra นะคะ ในบทสนทนาในคลิปนี้เขาบอกว่า my name is Sandra แต่ถ้าครูน้ำถามนักเรียนนะ ให้นักเรียนตอบครูน้ำว่าอะไรเอ่ย my name is แล้วตามด้วยชื่อของนักเรียนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเมื่อมีชื่อแล้วนะคะ ก็จะต้องเป็นการถามเกี่ยวกับอายุค่ะนักเรียนอายุของนักเรียนเปลี่ยนทุกปีนะคะ คนที่ถามอายุนักเรียนเขาอาจจะไม่รู้ว่านักเรียนอายุเท่าไหร่ก็ได้นะคะคำถามนี้ก็คือ how old are you? How old are you ก็เป็นการถามเกี่ยวกับอายุคุณอายุเท่าไหร่นะคะคำตอบแบบไม่ง่ายเลยนะคะ I am 12 years old หรือนักเรียนจะใช้รูปแบบย่อ I'm 12 years old ครูน้ำเน้นย้ำเสมอนะคำนี้เห็นไหมคะนักเรียนคำว่า years นักเรียนมีอายุมากกว่า 1 ปีแล้ว years ต้องเติม s พยายามใส่ s ลงไป I'm 12 years old นะคะเป็นการบอกว่า คุณมีอายุ 12 ปีนั่นเองค่ะ การใส่ s ตรงหลังคำว่า year นะเป็นการบอกว่าคุณมีอายุมากกว่า 1 ขวบขึ้นไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนเป็นการถามเกี่ยวกับ ว่าคุณน่ะมาจากที่ไหนนะคะ ก็คือ where are you from Where are you from คุณมาจากที่ไหน อันนี้ก็ให้นักเรียนตอบเกี่ยวกับประเทศที่นักเรียนมานั่นเองนะคะ หรือถิ่นกำเนิดที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ อย่างเช่น I am from Thailand หรือ I'm from Thailand นะคะ Thailand ก็คือมาจากประเทศไทยนั่นเองค่ะนักเรียน หรือว่าบางคนอาจจะมาจากต่างประเทศ I am from Canada I am from China นะคะ ก็ให้บอกเกี่ยวกับประเทศที่นักเรียนมานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเป็นการถามประโยคสั้นๆง่ายๆนะคะ เกี่ยวกับว่าวันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในกรณีที่เราไม่เจอกันนานเราก็ถามได้นะคะ อย่างเช่น ประโยคนี้บอกว่า how are you today มีคำว่า today เพิ่มเข้าไปนะคะ ก็เป็นการชี้เฉพาะเจาะจงเลยว่าวันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การตอบแบบนี้ก็คือ I'm fine thank you นะคะ เวลาเราจะพูดอะไรเนี่ย เราควรลงท้ายด้วยคำว่า thank you ก็คือคำว่าขอบคุณนั่นเองค่ะ แต่ถ้าวันนี้นักเรียนรู้สึกแบบว่าดีรู้สึกสบายใจว่ามันดีอยู่แล้วก็นอกจากคำว่า fine สบายดีแล้วนะคะ ก็ยังมี I'm very well I'm good I'm fantastic I'm busy I'm bad อย่างนี้ก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเราสบายดีทุกวันนะ เอาบริบทความเป็นจริงในชีวิตประจำวันของนักเรียนมาพูดได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นการถามเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะคะว่านักเรียนน่ะอยู่ที่ไหนอาศัยที่ไหนนะคะ อย่างเช่น where do you live ซึ่ง live คำนี้แปลว่าอาศัยนั่นเองนะคะ เวลานักเรียนตอบนะคะ I live in Sattahip I live in Rayong I live in Bangkok นะคะ ก็ให้บอกเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยที่นักเรียนยังอาศัยอยู่ในปัจจุบันมาได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการถามเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวในเรื่องทั่วๆไปนะคะ นอกเหนือจากการถามชื่ออายุแล้วเนาะ ก็จะมีประโยคที่นักเรียนอยากจะรู้วิถีชีวิตประจำวันของบุคคลที่เราจะถามก็ได้นะคะ อย่างเช่น What is your hobby? Hobby คำนี้แปลว่าอะไรเอ่ย Hobby คำนี้แปลว่างานอดิเรก งานอดิเรกคือในช่วงเวลาว่างหรือช่วงที่นักเรียนไม่ได้เรียนหนังสือไม่ได้อ่านหนังสือไม่ได้มาโรงเรียนหรือเสาร์อาทิตย์เนี่ยนักเรียนทำอะไรนะคะ อย่างคนนี้เขาบอกว่า collecting stickers นะคะเขาก็คือ collecting ก็คือเหมือนการสะสม sticker คืออาจจะเป็นสติกเกอร์ที่เขาชื่นชอบก็ได้ บางคนอาจจะ collecting stamp ก็ได้นะคะ สะสมสแตมป์นะคะ collecting a comic book ก็คือสะสมหนังสือนิทานก็ได้นะคะ นอกจากสะสมสติกเกอร์แล้วอาจจะยังเป็นเกี่ยวกับ วิถีชีวิตต่างอื่นๆก็ได้นะ อาจจะเป็นในเรื่องของการว่ายน้ำดูทีวีไปดูหนังไปช้อปปิ้งเล่นกีฬานอนหลับก็ได้นะเพราะคำว่างานอดิเรกมันไม่ได้จำกัดความเลยว่าเธอจะต้องมานั่งสะสมอย่างเดียวบางคนชอบเล่นเกมอ่ะเอางานอดิเรกเวลาว่างคือฉันชอบเล่นเกมฉันก็ว่างปุ๊บฉันก็จะทำแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการถามประวัติส่วนตัวเกี่ยวกับบุคคลในครอบครัวค่ะนักเรียน บางทีนักเรียนอาจจะอยากรู้เกี่ยวกับอาชีพของคุณพ่อคุณแม่บุคคลที่ถามใช่ไหมคะ ให้นักเรียนใช้ประโยคนี้ในการถามค่ะ What does your father do? What does your father do? ก็คือพ่อของคุณน่ะทำอะไรคำว่าทำอะไรในที่นี้ให้นึกถึงเกี่ยวกับอาชีพนั่นเองนะคะ อย่างเช่นในที่นี้เขาก็ตอบว่า he is a pilot คำนี้ก็แปลว่าเขามีอาชีพหรือเขาเป็นนักบินนั่นเองค่ะ นักเรียนลองเอาประโยคนี้ไปถามเพื่อนๆสิ What does your father do? แล้วคนที่ตอบจะต้องนึกให้ได้นะว่าคุณพ่อของนักเรียนเนี่ยทำอาชีพอะไร He is a soldier. He is a doctor. He is a fireman. He is a farmer อย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ What do you do in your free time? ทีนี้นะคะนักเรียนคำว่า free time คำนี้แปลว่าเวลาว่าง ครูน้ำเน้นย้ำคำนี้ไว้ให้หน่อย free time คำนี้แปลว่าเวลาว่าง เวลาว่างของแต่ละคนนะมีไม่เหมือนกันค่ะนักเรียนว่าแต่ละคนจะทำอะไรนะคะ สามารถทำกิจกรรมก็ได้ เล่นกีฬาก็ได้ อ่านหนังสือก็ได้ เรียนพิเศษก็ได้ อย่างคนนี้เขาจะตอบว่า read books, listen to music and ride a bike คำว่า free time เวลาว่างของคนเราไม่ได้จำกัดความว่าจะต้องทำอย่างเดียว บางคนอาจจะบอกว่าถ้าฉันว่างฉันอยู่บ้านฉันก็จะอ่านหนังสือฟังเพลง หรือว่าถ้าได้ออกไปข้างนอกไม่มีอะไรฉันก็จะขี่จักรยานนั่นเองค่ะ นักเรียนลองนึกดีๆสิ นึกเป็นประโยคภาษาอังกฤษซิว่านักเรียนอะทำอะไรในช่วงของเวลาว่างค่ะ สำหรับประโยคนี้นะคะนักเรียน What is the weather like today? เขาถามนักเรียนว่าวันนี้ อากาศเป็นอย่างไรนะคะ เวลานักเรียนจะตอบคำถามนี้นักเรียนต้องดูวันนี้ก่อนว่าสภาพอากาศวันนี้มันเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะ อย่างคนนี้เขาบอกว่า it is sunny and hot ก็คือมันมีแดดนะคะ แล้วมันก็ร้อนนะคะ นักเรียนก็จะต้องดูสภาพอากาศในแต่ละวันนะคะ บางทีบางคนอาจจะบอกว่า it is windy มีลมแรง and hot ก็ได้ บางทีอาจจะมีลมแรงแล้วก็ร้อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูน้ำก็จะมาเพิ่มเติมในเรื่องของคำศัพท์ในเรื่องเกี่ยวกับฤดูแล้วก็สภาพอากาศให้อีกทีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูน้ำก็ต้องขอ บอกว่า thank you นะคะขอบคุณนักเรียนทุกๆคนนะคะที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนะคะในบทเรียนเรื่องของการสนทนาในชีวิตประจำวันในวันนี้นะคะยังไงนะคะครูน้ำก็ขอฝากในเรื่องของการบ้านตรงที่ว่าให้นักเรียนนำประโยคที่ครูน้ำมาสอนนักเรียนในวันนี้นะคะไปประยุกต์ใช้และปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะครูน้ำเชื่อว่าแต่ละประโยคที่ครูน้ำสอนไปในวันนี้นะคะมันสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆค่ะแล้วก็เป็นประโยคที่สั้นแล้วก็ง่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งประโยคคำถามแล้วก็ประโยคคำตอบนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูน้ำก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองนะคะแล้วเดี๋ยววันที่เรามาเรียนกันที่โรงเรียนนะคะเรามาฝึกพูดกันนะคะยังไงวันนี้ครูน้ำก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ See you goodbye ค่ะ